เรื่องของหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลที่บอกถือว่าเมื่อวานนี้และเช้าวันนี้เองเนี่ย
อือฮึ ครับ
ดูเหมือนว่า sentiment จาก BH เองเนี่ย
อือฮึ
ก็เริ่มไปแผลงฤทธิ์กับหุ้นของ BDMS แล้วด้วยเช่นเดียวกันเพราะถ้าเกิดดูจากหน้า
ใช่
Most Active เมื่อสักครู่เนี่ย
อือฮึ
BDMS ก็มีแรงขายออกมานะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรามาดูในรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ย
อือฮึ
ไปเริ่มต้นในส่วนของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์กันก่อนนะครับมี
ครับ
การออกมาให้ข้อมูลจากทางด้านคุณลินดา ลีหะปัญญานะครับเป็นกรรมการผู้จัดการของ BH นะครับก็เปิดเผยว่าผลการดำเนินงานในช่วงของไตรมาสที่หนึ่งของเอ่อขอไปให้ไตรมาสที่สามของปีนี้บริษัทเนี่ยมีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับที่มีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทเนื่องจากต้นทุนกิจการของโรงพยาบาลรวมถึงค่าเสื่อมราคาและค่าตัดจำหน่ายลดลง และค่าใช้จ่ายในการบริหารลดลงส่งผลให้อัตรากำไรสุทธิอยู่ที่ สามสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สามเทียบกับ ยี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สามของปีที่ผ่านปีที่แล้วนะครับ ขณะที่รายได้จากกิจการของโรงพยาบาลนะครับในไตรมาสที่สามเนี่ยอยู่ที่ หกพันสามร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีรายได้จากกิจการโรงพยาบาลอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะครับ
อืม
โดยเป็นผลมาจากรายได้จากผู้ป่วยชาวต่างชาติลดลง หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และชาวไทยลดลง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนงบใน ในรอบ เก้า เดือนแรกของปีนี้เนี่ย บริษัทมีกำไรสุทธิอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทเติบโต สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าที่กำไรสุทธิอยู่ที่
อือฮึ
ห้าพันสองร้อยแปดสิบหก ล้านบาทซึ่งเป็นไปตามต้นทุนกิจการของโรงพยาบาลที่ลดลงและค่าใช้จ่ายด้านการบริหารลดลงและมีรายได้จากกิจการโรงพยาบาลที่ขยายตัวได้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ หลังรายได้ผู้ป่วยชาวไทยเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ และชาวต่างชาติเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้อัตรากำไรสุทธิอยู่ที่ สามสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จาก เก้า เดือนแรกของปี หกเจ็ด นะครับเทียบกับ เก้า เดือนแรกของปี หกหก เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
นี่คือมุมมองนะครับที่ทางด้านผู้บริหารเนี่ยเขาเขาออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของงบการเงินของ
อะฮะ ครับ
BH ด้วย
อ่า จริงๆแล้วงบออกมาเนี่ยเมื่อวานเราได้เห็นปรากฏการณ์ของราคาหุ้นของ B เอ่อ บำรุงราษฎร์หรือว่า BHL นะครับ แล้วก็ถูกคาดหมายนะครับว่าเอ๊ะเม็ดเงินเนี่ยอาจจะโยกไปเล่นในหุ้นใน tier เดียวกันก็คือ BDMS
ครับ
นะฮะ แต่ปรากฏว่าถ้าดูจากราคาหน้าล่าสุดนี่ดูเหมือนจะไปด้วยกันเลย
ไปด้วยกัน
อ่า ก็คือโดนขายนะโดนขายอยู่
ไปด้วยกัน
เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กลับมาดูนะครับว่า อ้าว แล้วงบของ BDMS จะเป็นอย่างไรนะครับ เอาเบื้องต้นก่อน ถ้าเป็นในแง่ของสัญญาณมาจากทาง บี ดี เอ่อ ตัว BDMS เองนะครับ เอ่อ ฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์เนี่ยเขาก็มีการเปิดเผยกับทีมข่าวของข่าวหุ้นธุรกิจเหมือนกันนะครับว่าภาพรวมของไตรมาสสามของ
อืม
BDMS นะครับ น่าจะออกมาดีกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับ
อ่า
เอ่อ และก็ไตรมาสก่อนหน้าด้วยก็คือไตรมาสสองนะครับ ก็เนื่องจากว่าเป็นช่วงไฮซีซั่นของธุรกิจโรงพยาบาล
ครับ
ทำให้ผู้ป่วยนอกนะครับ และผู้ป่วยในเนี่ยมีอัตราครองเตียงที่สูงขึ้น อันนี้สัญญาณที่ออกมาว่าน่าจะดีกว่าไตรมาสสามปีที่แล้ว แล้วก็ไตรมาสสองที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีการมองไปถึงทิศทางของไตรมาสสี่ด้วยนะครับ ว่าน่าจะอยู่ในระดับที่น่าพอใจเช่นกัน แม้ว่า มีช่วงวันหยุดยาวในช่วงปลายไตรมาสมากดดันบ้าง ก็โดยยังมีเป้าหมายนะครับว่าในปีนี้เนี่ยทาง BDMS เองจะมีรายได้จากการให้บริการทางการแพทย์เนี่ยเติบโตเป็นตัวเลข สอง หลักขึ้นไปก็คือไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันสิบหก ครับที่มีรายได้จากการให้บริการทางการแพทย์ หนึ่งแสนสองพันหนึ่งร้อยสิบ ล้านบาท ซึ่งก็จะมาจากผู้ป่วยชาวต่างชาติประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผู้ป่วยชาวไทย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้สัญญาณมาจากตัวของ BDMS นะครับ
อืมอืม
ขณะเดียวกันในแง่ของนักวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับแนะนำซื้อหุ้น BDMS นะครับให้ราคาเป้าหมายนะครับในปีหน้านะครับอยู่ที่ สามสิบแปด บาทนะครับ ก็เนื่องจากว่ามีศักยภาพในการให้บริการและรักษาโรคแบบยากและก็ซับซ้อนนะครับรวมทั้งมีโอกาสในแง่ของการขยายฐานลูกค้าใหม่ๆทั้งกลุ่มประกันกลุ่มและกลุ่มประกันสังคมนะครับพร้อมกับคาดว่ากำไรสุทธิในไตรมาสสามเนี่ยน่าจะออกมาที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบ ล้านบาท เติบโต สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้จดไว้ข้างฝาไว้นะ ติดปฏิทินไว้นะครับว่ากรุงศรีเขาประเมิน สี่ร้อย ไอ้ สี่พันสามร้อยแปดสิบ ล้าน
ครับ
ก็เติบโต สิบสามเปอร์เซ็นต์ จดไว้จดไว้
อ่า
ถ้ามากกว่านี้น่าสนใจ
คือ คืออย่างที่บอกว่าถ้า tier เดียวกันแล้วเนี่ยแล้วปรากฏว่ารายได้ของอีกอีกอีกบริษัทหนึ่งอ่ะ
อือฮึ อือฮึ ครับ
มันเติบโตเห็นแบบพัฒนาการเนี่ย
อือฮึ
มันจะเกิดการเปรียบเทียบแล้วนะ
อืม
เออว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อา
กับอี่กบริษัทหนึ่ง
ใช่อยู่ในแง่ของการบริหารจัดการนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราไปดูไส้ในของ BH เนี่ยครับมีการประเมินครับว่าบำรุงราษฎร์ที่เขาหายไปเนี่ย
อืม
ก็เนื่องจากว่ามีช่วงหนึ่งที่ กลุ่มฐานลูกค้าคูเวตอ่าเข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 าลดลงไป
คูเวต ใช่ไหม ครับ
ก็เนื่องจากว่ามันจะมีเรื่องของรัฐบาลของคูเวตเนี่ยเขาจะมีเรื่องเงินเงินอุดหนุนให้กับประชาชนของเขานะ
เงินจะมาช่วยในเรื่องของค่ารักษาพยาบาล
อ่าแล้ว
ในต่างประเทศ
แล้วเขาจะมาเลือกในบ้านเราว่าเขาจะเลือกตามข่าวคือสามโรงพยาบาลในไทย
อ่า
ที่เราเคยมีการนำเสนอไปว่าเออเราก็มีอยู่สี่โรงพยาบาลนะใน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 
ครับ
tier เดียวกัน
ครับ
บำรุงราษฎร์ BDMS พระรามเก้า
World Medical
อ่าแล้วก็ World Medical ของ บี ซี เอช
ครับ
อ่าที่ว่าน่าจะมีโอกาสนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าจะเลือกใคร
อืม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 
อ่าแต่ระหว่างที่รอความชัดเจนจะเลือกใครเนี่ยทำให้ ฐานลูกค้าของคูเวตของทาง BH ซึ่งก่อนหน้านี้เขามีอยู่เยอะ มันก็ชะลอไงมันก็เลยเป็นที่มาของรายได้และกำไรที่ทรงตัวนั่นเองนะครับ
อืม